รื่องนี้นะฮะถูกกลับมาพูดกันหลากหลายประเด็นนะครับยิ่งขุดยิ่งเจอนะฮะ นางศิวพรฉั่วสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูนำเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายความมั่นคงตำรวจแล้วก็สำนักการพระพุทธศาสนาจังหวัด ตรวจสอบที่พักสงฆ์ภูหินกองบ้านนาแคตั้งอยู่กลางป่านะครับบนเทือกเขาภูพานตำบลลำพูอำเภอหนองบัวลำพู หลังจากที่นายธรรมกรวังปรีชาอดีตเจ้าสำนักสงฆ์ภูหินกองที่ได้ลาสิกขาก่อนที่จะมีการฆ่าตัวตายด้วยการตัดศีรษะ โดยใช้เครื่องตัดคอหรือว่ากิโยตินนะครับตามความเชื่อว่าถวายเป็นพุทธบูชาแล้วก็จะได้เป็นพระปัจเจกเนี่ยนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมานะครับโดยจุดเกิดเหตุมีการสร้างรูปปั้นคนในถวายหัวก่อสร้างกิโยตินและก็ศิษยานุศิษย์เนี่ยให้ข้อมูลว่าผู้ตายมีการเตรียมการมากว่า 5 ปี สำนักการพระพุทธศาสนาจังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยตรวจสอบที่ตั้งที่พักสงฆ์จุดนี้นะฮะ อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยงานทหารครับ ในอดีตเนี่ยเคยมาขออนุญาตจัดตั้งเป็นวัดแต่ก็ยังดำเนินการไม่ได้เพราะว่าติดในเรื่องของพื้นที่ก่อสร้างวัด จึงมีสถานะเป็นที่พักสงฆ์ที่ก่อตั้งอย่างผิดกฎหมายครับ
นักวิชาการด้านพระพุทธศาสนาระบุว่าเหตุการณ์นี้แม้ว่าพระสงฆ์ที่ก่อเหตุลาสิกขาไปก่อนแล้ว แต่เมื่อครั้งยังเป็นพระสงฆ์ดูเหมือนว่าจะมีการเตรียมการที่เขาบอกว่าเตรียมการมาไว้ล่วงหน้า
ครับ
5 ปี แล้วมีคนรู้เห็นมาโดยตลอดนะคะ จึงมองว่าทางมหาเถรสมาคม และสำนักงานพระพุทธศาสนา ควรจะเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบพฤติกรรมของพระสงฆ์และการก่อตั้งที่พักสงฆ์และสำนักสงฆ์ทั่วประเทศค่ะ เพื่อป้องกันเหตุความรุนแรง หรือการเผยแพร่ลัทธิความเชื่อที่ไม่เหมาะสมที่อาจจะเกิดขึ้นอีกในอนาคตค่ะ
ในส่วนของรัฐบาลเองนะในส่วนของมหาเถรสมาคมเอง ก็ควรที่จะ มีหน่วยงานที่เข้าไปควบคุมดูแลตรวจสอบให้มันรวดเร็วมากกว่านี้ บางเคสบางกรณีคือปล่อยปละละเลยนะจนกระทั่งเป็นเรื่องเป็นราวมากมายความจริงเนี่ย แค่มีอะไรที่มันแตกต่างจากที่พระธรรมวินัยได้ทำไว้เนี่ยควรจะมีหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบ โดยรัฐบาลก็คือสำนักงานพุทธเนี่ยควรจะเข้าไป
ก่อนหน้านี้นะครับที่พักสงฆ์ภูหินกองบ้านนาแคนั้นมีพระสงฆ์จำพรรษา2รูปครับ หนึ่งในนี้ก็คือนายธรรมกร วังปีชาอดีตเจ้าสำนักสงฆ์ ส่วนอีกหนึ่งรูปครับไม่ได้อยู่ประจำนะฮะแล้วก็มีแม่ชี5คนมีลูกศิษย์ที่แวะเวียนมาทำบุญอีก5คน ข้อมูลจากสำนักการพระพุทธศาสนาจังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยบอกว่านายธรรมกรวังปรีชา เมื่อครั้งบวชเป็นพระสงฆ์นะครับตามใบสุทธิสังกัดวัดอรัญญบรรพตจังหวัดหนองคายก็เคยเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เหรียญ แห่งวัดอรัญญบรรพตแล้วก็เป็นศิษย์สำนักเดียวกันกับเจ้าอาวาสวัดผาตากเสื้ออำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย ช่วงที่บวชเป็นพระก็ไม่ได้มีการย้ายมาสังกัด วัดในจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับเดิมก็เป็นวัดเป็นพระที่เคร่งครัดนะครับในข้อปฏิบัติด้านพิธีกรรมเนี่ย นี้ตำรวจบอกว่า ทำไมถึงต้องมีการทำลายหลักฐานไปฮะถ้าเกิดว่าใครรู้เห็นเนี่ยจะต้องมีการดำเนินคดีทางกฎหมายด้วยต้องรอก่อนนะแต่ว่าคราบเลือด ตอนไปตรวจสอบเนี่ยไม่เห็นแล้วแม้แต่ว่าร่างเองนะฮะของผู้ตายเองนะศีรษะเองนะกู้ภัยบอกไปเจอเนี่ยตอนแรกคือว่าเห็นโลงนะก็แปลกๆครับเป็นโลงคล้ายๆแบบว่าเป็น2ชั้นมีดอกไม้เรียงรายอะไรวะแบบนี้เหมือนเป็นเตรียมการมา อีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่บอกไปครับภาพที่ผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะเดี๋ยวตำรวจเขาจะไปตรวจสอบก่อนหาหลักฐานมาเพื่อที่จะดำเนินการเอาผิดในต่อไปด้วยนะครับ
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีคนที่เขาศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็มีพระด้วยนะคะเป็นระดับเจ้าอาวาสวัดอีกจังหวัดหนึ่งเนี่ยนะคะไปอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ50คนด้วยกัน
ครับ อืม
แล้วตอนเช้ามืดเนี่ยสักประมาณตี 3กลุ่มนี้เขาบอกว่าสวดมนต์อยู่
ครับ
คือเขาอ้างว่าไม่รู้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนเช้ามืดเนี่ยนะคะประมาณตี 5:19 นาทีแต่ได้ยินเสียงเหมือนเกิดเหตุขึ้นแต่พอตำรวจไปสอบสวนเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่ได้ยินเสียงเนี่ยมีคนเข้าไปที่จุดเกิดเหตุแล้วก็กล่าวสาธุสาธุอันเนี้ยคือตำรวจกำลังพิสูจน์ว่าตกลงรู้เห็นหรือไม่รู้เห็นกันแน่ที่เข้าไปในจุดเกิดเหตุได้ทันที
อืม ครับ
แล้วก็เหมือนรู้กันมาก่อนแล้วถึงได้รู้ว่ามีการเตรียมการมาล่วงหน้าถึง5ปีนะคะแล้วความเห็นของพระมหาดาวสยามเมื่อสักครู่นี้สอดคล้องกับทางพุทธศาสนาจังหวัดนะคะที่กำลังเร่งตรวจสอบแล้วในพื้นที่อื่นๆยังมีลักษณะนี้อีกบ้างหรือไม่
เออ